เห็นไหมครับต้องทายยืนพี่น้องครับขาเหยียดดีบักคักเด้อขาหลังพี่น้องครับนี่เห็นเนาะ อยู่ใหญ่ย่นเอ้าคักแล้วคักแล้วพี่น้องตัวนี้ลูกพริกแดงจักเดือนเหรอครับ
ได้ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ
สี่ถึงห้าเดือนนะครับพี่น้องครับลูกพริกแดงอันนี้เป็นลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ลูกแรกค่ะ
เป็นวัวลูกแรกเลยครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่ๆงามๆมาอีกแล้วของหรรษาฟาร์มนะครับ มื้อนี้มีพ่อพันธุ์โตหนาๆอ้วนๆตันๆนี่แหละครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อผู้ใดกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์อยู่นะครับพี่น้องแล้วก็พร้อมกับวัวสาวน้อยชุดใหม่ทุกตัวนะครับพี่น้องครับคลิปบังหันเมื่อแล้วเด้ออันนี้มาใหม่ สดๆร้อนๆครับพี่น้องครับพร้อมกับตีเบอร์เห็ดเขาส่งจด เอฟ ให้เรียบร้อยแล้วเนาะราคาก็น่าต่อรองน่าสนใจอีกเช่นเคยครับสำหรับหรรษาฟาร์มนะครับแล้วก็เรื่องของวัคซีน lumpy skin นะครับพี่น้องครับว่าอาจจะเป็นตัวไหนนะครับเพิ่นฉีดให้แล้วนะครับเด้อวัคซีน lumpy ครับผมแล้วก็ยาบำรุงยาถ่ายพยาธิก็ครบให้ทุกตัวแล้วนะครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงอย่างสบายใจได้เลยนะครับอ่ะนี่ ทางหลังก็มีอีกนะครับพี่น้องนอกจากงัวสาวที่เห็นอยู่นี่นะครับมีวัวแม่ลูกตัวเมียให้ชมอีกหลายคู่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวยุคอกอีกฝั่งหนึ่งเนาะอ่ะจังสิพากันไปเบิ้งผู้ใดอยากจะได้ลูกตัวแม่แดงๆสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับราคาหนาจับต้องได้ มื้อนี้ทางหรรษาฟาร์มเพิ่นอ่ะหามาให้ครับผมเอาก่อนอื่นที่จะไปเบิ้งงัวกะไปพูดคุยทักทายกับทั้งอ่าน้องแตงกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่นะครับเอาพิกัดด้วยพี่น้องครับเริ่มบอกอยู่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเอาเปิดตูตันๆเลยก่อนเลยบ่แตง
จ้ะ
เอาผู้ใดอยากจะได้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้หนังหนาบักคักเลยแหละเบิ่งอยู่ไกลๆสันแข้งขาบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกพ่อใดครับน้องแตงครับ
ลูกซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
โอ้ ซี วาย ศูนย์เก้าหกพี่น้องครับถึกมากๆเลยตัวนี้น้องเขานี่จักเดือนเหรอครับ
ได้หกเดือนค่ะเพิ่งหย่านม
หกเดือน เพิ่งยานมนะครับเฮ็ด
บ่บัดนมเลย
เขาให้เรียบร้อยแล้วขนาดยาดมมาดิพี่น้องครับยังเต็มยังอ้วนบักคักเลยล่ะนี่เด้อหลังแตกๆเนื้อหนังยูยูย่นย่นเลยครับพี่น้องครับนี่ถ่ายนะครับพี่น้องพี่น้องปูดๆเลย ไข่สองใบดำๆอ่ะหกเดือนนี่ครับพี่น้องครับเฮ็ดเขาหนาเอ๋ยังรอเลยครับพี่น้องครับ เอาน้องแตงขอฟังคาโตตัวนี้ก่อนนะครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าค่ะ
อ่ะเห็นว่าพี่น้องครับผู้ใดท่านกับท่านแหละสี่หมื่นเก้าตัวบักหนาบักอ่าอ้วนบักย่นนะครับพี่น้องครับสี่หมื่นเก้าตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องแตง
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าได้ได้เด้อครับพี่น้องครับนี่เบื้องความย่อยความย่นนะครับพี่น้องขีบเล็บสวยๆเลยนี่หนาย่างรอเดี๋ยวจะพายางเบื้องทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แผ่นหลังนะครับเนาะ อ่าหน้าอกย่างง่ายเลยครับพี่น้องครับ อ่ายุ่ยๆเลยหูสั่นๆนี่นะครับพี่น้องอ่ะเดินมาทางนี้ลูกเดินทางนี้เร็ว เดี๋ยวมันสู้สิรอให้มันอวยทางนี้ครับพี่น้องครับอ่ะ หันทางคุณอึ๊บเดี๋ยวให้เบิ้งทางนี้นะครับพี่น้องเออนี่นะครับเนาะนี่เบิ้งทางนี้พี่น้องครับทานี่สวยครับว่าครับผม สี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้ราคานี้ส่งให้ฟรีป่ะครับ
ค่ะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ครับ เบอร์โทร
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหนึ่ง สี่ศูนย์สามห้า เฟซบุ๊กหรรษาฟาร์มค่ะ
อ่ะนี่นะครับ ท้ายตัวโตนี่แหละครับพี่น้องครับงามๆเลยเนาะ นี่แผ่นหลังยางแตกตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
รับประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้องครับนี่เล็บแข้งขา นี่แหละครับต้องทายยืนพี่น้องครับขาเหยียดดีบ่คักเด้อขาหลังพี่น้องครับนี่เห็นเนาะ อยู่ใหญ่ย่นเอ้าคักแล้วคักแล้วพี่น้องตัวนี้ผู้ใดอ่าบ่เอาตัวนี้ก็จะเอาตัวใดอีกพี่น้องครับพ่อพันธุ์นะครับเนาะ หางบ่ดอกบ่แซมเด้อครับเด้อนี่ ต้องไถ่เบิ่งปูดออกมาคักบ่ครับพี่น้องเนาะเบิ่งเอาคักๆเลยนี่ เบิ่งมุมไก่มุมไก่แล้วก็มุมสูง นี่แหละหนอกครับผมบักใหญ่
บ่เอาก็สิเก็บไว้เลี้ยงเอง
<laughs> บ่เอาบ่เอากันสิเก็บไว้เลี้ยงเองนะท่านพี่น้องครับนี่ บ่เหลือครับพี่น้องครับผู้ใดซ่านี่เสียดายแท้ๆตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่สวยสมบูรณ์นะเดินวนๆรอบๆอีกทีนึงครับพี่น้อง อ่ะหน้าอกมุมนี่เป็นไงครับ อ่ะตัวต่อไปครับน้องแตงครับ
เอาแม่นี่ก่อนก็ได้
เอาแม่นี้นะครับเด้อหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์นี่ครับพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อ อ่ะ นี่ตัวใหญ่ๆตัวนี้ลูกพ่อได้ครับน้องแตง
ตัวนี้เดี๋ยวหนูเบิ่งเบอร์ก่อน
อ่า
ลูกฮุตตันค่ะ
ฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับพี่น้องเป็น เอฟ หนึ่ง ทรงจดแล้วจักเดือนเหรอครับ
ได้แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนตัวนี้สูงใหญ่ของสั่งใหญ่เยอะได้พี่น้องว่าแปดเดือนอ่าสูงเท่าไรครับแตงตัวนี้ร้อยสามสิบเท่าไร
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบได้เด้อครับพี่น้องครับเอา ขอบหูดำๆเลยนะครับเขาเฮ็ดให้แล้วนะครับเนาะหันหน้าท่านนี้นะลูกเออนี่ขอบหูดำๆเลยนะครับพี่น้องอ่ะนี่หน้าอก ความยุ่ยความย่นก็ถือว่ามาหลายอยู่ครับอ่ะแผ่นหลังนะครับเด้อ ตัวนี้แตงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้องครับอันนี้ตัวใหญ่นะครับเด้อ ตัวใหญ่ๆเลยห้าหมื่นห้าต่อรองเอาครับพี่น้องครับนี่กล้ามเนื้อมาอนาคตไกลครับงัวแบบนี้พี่น้อง สื่องัวสาวนี่แหละไปเลี้ยงครับพี่น้องครับปัญหามันจังบ่มีนะครับเนาะ เอฟ หนึ่ง ลูกออกมาก็เป็น เอฟ สอง ครับพี่น้องมูลค่าก็ขึ้นไปอีก อ่ะอันนี้ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ ตำนี้บ่มีน้องแตงเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่ะส่งฟรีทั่วภาคอีสานต่อรองได้ทุกตัวตัวนี้ก็ฉีดวัคซีนให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อทุกตัวแล้วนะครับพี่น้องการจัดการการดูแลยูคอกนี่เนี่ยหายห่วงครับอ่ะขอบหูดำแล้วก็
วัคซีนถ่ายพยาธิก็ครบทุกตัวแล้วค่ะ
จิ้มดำๆยาไทยพยาธิก็ครบทุกตัวแล้วนะครับยาบำรุงมูนี่นี่จิ้มดำๆอ่ะมึงแผ่นหลังครับพี่น้อง อ่ะหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์ อ่ะ ประเภทนมนี่บ่มีติ่งสักตัวแม่นบ่ครับ
บ่มีค่ะ
ไม่มีติ่งสักตัวเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ อ่ะนี่แหละสวยงามครับ เอฟ หนึ่ง ตัวแรกครับ ตัวต่อไปครับน้องแตงเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ก่อนกันเลยค่ะ
เอาตัวนี้ครับพี่น้องครับ เห็นผู้บ่าวรอกับไปหมุนอยังน้ำผู้บ่าวเนาะสาวนี่ก็ได้ เออนี่ขอบหูดำๆเลยทำเขาให้แล้วตัวนี้ สี่หนึ่งสอง นะครับพี่น้องครับ อ่าตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูกสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเลสองศูนย์หนึ่งอายุจักเดือนครับ
อายุแปดเดือนเท่ากันค่ะ
อายุแปดเดือนนะครับ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบสามบวกค่ะ
ร้อยสามสิบสาม
เพราะว่าวัดมือเสาได้ประมาณร้อยสามสิบสี่นี่แหละ
วัดได้ประมาณร้อยสามสิบสี่ด้วยครับพี่น้อง
เพราะมันบ่อยู่นิ่ง
อ่านี่นะครับแข้งขานะครับเนาะ อ่าสวยๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ หันข้างท่านนี้มึงลูกเออนี่ นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าด้วยครับสี่หมื่นเก้าคือตัวใหญ่แต่พี่น้องว่าช่วงนี้แหมเอาเอาเมาโลดขาบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ขาใหญ่
อ่ะ ตัวนี้ขาใหญ่อีหลีพี่น้องครับ กระดูกแข้งขาบักใหญ่เลยนะครับสี่หนึ่งสองนะครับเนาะเดี๋ยวบนสู้สยางเบื้องดากครับพี่น้องครับบนสู้มักเบื้องดากแต่เด้นี่ หิมดำดำ หางกระดำบ่มีตำหนินมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ มักแบบใดมาเลือกมาชมเอานี่ด้านข้างด้านนี้ยืนยกยกเชิดเชิดทุกตัวเนาะอยากได้พอพันตัวนั่นครับพี่น้องงามมีลีวะ นี่นะครับเด้อ สี่หมื่นเก้าครับผมนี่นะครับเด้อ จากหรรษาฟาร์มครับ นี่เบิ่งไกลๆเลยพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับผม
ตัวนั้นค่ะ
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เต็มดีขึ้นกันครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งว่าลูกพอใดอ่ะ มาใหม่สดๆร้อนๆเลยตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ค่ะ
เอส เค ห้าสองศูนย์ เห็ดเขาตีเบอร์ให้แล้วงวดจักเดือนครับตัวนี้
ได้แปดเดือนคือกันค่ะ
แปดเดือนเส้นกันนะครับพี่น้องครับใส่ใกล้ๆเคียงกันสูงร้อยสามสิบตัวใดทั้งแต่ตัวนี้
สูงตอนนี้ร้อยสามสิบบวกค่ะ
ร้อยสามสิบบวกนะครับพี่น้อง ตัวนี้เงาหางกลมๆใหญ่ๆเลยจิ้มดำๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะแผ่นหลังนี่เบิ้งเอาไกลๆเลย ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าค่ะ
เอาสี่หมื่นเก้าคือกันนะครับสี่หมื่นเก้าตัวบักใหญ่เด้พี่น้องนี่เป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ อ่ะนี่ หน้าตาเด้อครับพี่น้องครับรูปร่างหน้าตานะครับเนาะ เล็บแข้งขา อ่ะเดี๋ยวพยายามติดไล่อ่ะให้เบื้องข้างนี้นะครับเด้อ ผมจะไล่ให้ดูข้างนี้นะครับ นี่นะครับเด้อด้านข้างด้านนี้สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับหมายเลขสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ เอามักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาเลยมีแต่สวยๆเลยครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้แม่ลูกตัวแม่อดใจไว้รอครับ ต่อไปตัวนี้ อันนี้ตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ เอฟ หนึ่ง อ่าแดงเข้มดีนะครับสามเก้าสอง ตัวนี้ลูกพอได้ครับน้องแตง
ลูกเคฟสามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยครับพี่น้องครับในฝูงตัวนี้อ่าจักเดือนละครับตัวนี้
ได้เก้าเดือนค่ะ จะเข้าสิบเดือน
เข้าเดือนสิบเดือนมันก็ตัวใหญ่แต่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเทียบกับตัวอื่นเบิ่งเด้อ
แม่มันใหญ่บักคักค่ะ
นี่ นี่นะครับเด้อตัวนี้ก็ร้อยสามสิบกว่าตัวนี้ สูงเท่าไหร่ครับน้องแตงตัวนี้
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบแปดค่ะ
ร้อยสามสิบแปดนะครับทำเขาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตัวนี้แดงเข้มนะครับพี่น้องเด้อมานั่งยืนอยู่ในโฮมซื่อๆครับผมสีก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับพี่น้องเฮ็ดเขานะสวยๆนี่แหละหูก็ได้ อ่ะแข้งขาใหญ่ขึ้นกันครับกีบเล็บเหียนๆเลยพี่น้องตัวนี้ อ่ะนี่หนังคอย้อยๆเลยนะครับตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับเป็นงัวที่โตใหญ่กว่าหมู่เด้อครับพี่น้องเด้อในฝูงตัวนี้นะครับสามเก้าสองนะครับเนาะ นี่เงาหางกับบักใหญ่เลยพี่น้องอ่ะผู้รู้ว่าเห็นบ่ เออนี่สีมันจะเป็นจังสีนะครับเด้อแดงครับบ่ครับนี่นี่ หางไม่ดอกไม่แซมนะครับพี่น้องครับเอา นี่เจ็ดหมื่นเก้าพันตัวใหญ่นี่เด้อพี่น้องเม็ดสีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวยาวๆโค้งสั่งใหญ่ๆเลยนะครับเนาะเอาผู้ใดเห็นว่าชัดจังไงก็เขามาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องครับเพื่อมีมาใหม่กว่านี้เนาะจะได้อ่า อ่าได้เลือกก้อนมูนะครับพี่น้องอ่าไม่มีตำหนิ งัวงัวสาวงัวไอ้มีตำหนินะครับเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้ก็จะพาไปเบิ่งอ่างัวแม่ลูกนะครับเด้อลูกตัวแม่มีให้จักคู่ครับ
สามค่ะ
สามคู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องครับเอาไปกันเลย เอานี่แหละครับพี่น้องกะสิพามาเบิ่งแม่ลูกนะครับเด้อเหลืออีกสามคู่นะครับผมอยู่ในคอกอ่าอ่าลูกแดงๆแม่ลูกแดงอีกสองคู่นะครับเนาะจะเอาออกมาทายทีละคู่นะครับพี่น้องเอาขันเอาออกมาทายพร้อมกันมันสิแลนบนกันหมดนะครับอันนี้ลูกตัวเมียนะครับเด้อเป็นงัวอ่าบดนะครับพี่น้องอ่า น้องแตงไอ้ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูกเจมบอลค่ะ ตีเป็น เอฟ หนึ่งแล้ว
เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องครับเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับเด้อหมายเลขสี่ศูนย์หกตีเป็น เอฟ หนึ่ง อ่าอายุจักเดือนละครับ
ได้สามเดือนกว่าค่ะ
ได้สามเดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องครับคุณเห็นบ่ขณะออกมาสามคู่นี่สิเป็นไงอ่าวันนี้แม่ละครับผสมไปหรือท้องไปครับตัวนี้
ผสมแล้วค่ะ
ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับอันนี้ท้องไปครับตัวนี้
ท้องแล้วค่ะ รับประกันท้อง
อันนี้รับประกันท้องนะครับอันนี้แม่มันท้องเลยเด้อพี่น้องครับซื้อสองได้สามนะครับท้องกับอ่ากัปตันพารวยเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่ ผสมวันที่สามพฤษภาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สิบกุมภาหกหกนะครับพี่น้องครับ งวดนี่ลูกแรกลูกสองในท้องนี่บ่
ไอ้ลูก ลูกสามในท้องค่ะ
ลูกสามในท้องนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่นะครับได้ถือภาพเบื้องมุมนี่ครับผมนี่ตัวลูกอันนี้เป็นแพ็คสองได้สามนะครับพี่น้องครับแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าได้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อหูสั้นๆขอบหูดำๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่คู่นี่แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันอันนี้ซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องครับนี่อยากได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่ะนี่กีบเล็บครับผมเห็นเห็นอยู่เดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกตัวนี้นะครับเด้อเบิ้งเลี่ยมตัวตัวนี้เนาะ อ่ะทางนี้ลูกหันไปทางคุณ อึ๊บนี่นะครับเด้ออ่ะ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งทาเก้าขาครับพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้าพันรับประกันทองนะครับตัวแม่นี่ปุ้งๆเลยนะครับพี่น้องครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกหนังหนาอยู่ด้วยครับแล้วก็บวชจัดทุกส่วนพร้อมนะครับพี่น้องเออ นะครับเด้องัวน้อยไปแล้ว อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องเห็นชัดไปครับผมเดี๋ยวติดท่าผ้าเบิ้งตัวนี้นะครับเนาะ ไปแล้วเอาผู้ใดเห็นว่าชัดก็จังเข้ามาเบิ้งหน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อเหลืออีกสองคูอยู่ในคอกนะครับพี่น้องครับ อ่ะเบิ้งถ่ายแม่มันเห็นชัดไปพี่น้อง เออนี่เด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่พี่น้องนี่
พุ่นน่ะ
มันกับว่ายืนอยู่นิ่งให้ดีที่พี่น้องเอามันห่าวบอกคอกไม่นะครับเนาะ
หาวหลาย
อ่ะนี่แหละทางไถ่นะครับเด้อ ดูชัดๆไปเลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกครับผมเห็นลูกท่านชัดดีพี่น้องจากเน้นลูกกันถอนลูกโตงามอยู่ด้วยนี่อ่ะนี่นะครับเนาะ อ่ะ อ่ะเห็นไหมครับพี่น้อง เออนี่เอา อ่ะแม่ลูกคู่แรกครับพี่น้องครับสองได้สามนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้องอ่ะอยู่ในคอกเดี๋ยวออกมาทีละคู่นะครับเนาะ
ไปเขาคอกมาเนี่ย
นี่ขันเอาออกมาเหมือนกับที่คือเห็นแหละครับพี่น้องอ่ะ ออกคอกใหม่ๆเพื่อนเห็นชัดไป อ่ะเดี๋ยวรอดูคู่ต่อไปครับผม อ่าคู่ต่อไปครับพี่น้องคู่นี่กับลูกตัวเมียคือกันแดงดีครับครับครับพี่น้องครับนี่เป็นลูกตัวเมียเด้อบ่รู้ว่าลูกพอใดเด้อครับพี่น้องเอาสิพาเบิ้งนะครับเนาะ อ่ะเด้อครับเด้อเบิ้งด้านข้างเออเห็นจะชัดเลยอ่ะนี่แหละแม่ครับพี่น้อง อ่ะ
อันนี้แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ค่ะ
อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้ลูกของพ่อตัวใดครับน้องแตง
ลูกพริกแดงค่ะ
ลูกพริกแดง เอฟ สอง นะครับพี่น้องครับแดงคักคักครับผมตัวนี้ อ่ะ
นั่น
นี่นะครับเด้อเอ้ยเอ้ย อ่ะ
ห่าวครับ
หาออกคอกไหมครับพี่น้องครับลูกพริกแดงจักเดือนเหรอครับ
ได้ประมาณสี่หาเดือนค่ะ
สี่ถึงห้าเดือนนะครับพี่น้องครับลูกพริกแดงอันนี้เป็นลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ลูกแรกค่ะ
เป็นวัวลูกแรกเลยครับพี่น้องเอาแม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าสูงกับใกล้เคียงกันกับตัวเมื่อกี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อลูกแดงนี่ดีอ่าลูกแรกแม่ผสมไปครับตัวนี้
แม่ผสมแล้วค่ะ
แม่ผสมกับตัวใดครับ
แดงไปเลยค่ะ
อันนี้แม่ผสมกับแดงใบเล่ด้วยครับพี่น้องครับอ่าแดงใบเล่ ผสมวันที่เก้ามีถุนาหกห้ากำหนดคลอดกะสิบเก้ามีนาหกหกเอาใช่เบิ้งลูกตัวนี้ด้วยครับลูกมันเห็นบ่มันบ่อยู่นิ่งนะพี่น้อง อ่ะ
มันก็ออกคอกไหม
แม่นออกคอกใหม่เด้อพี่น้องเด้อคู่นี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับลูกแดงดีคักครับพี่น้องครับเดี๋ยว ย้ำเบิ้งลูกให้กัน อ่ะเจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ
จองเวียงมาทางนี้ด้วย
อ่านี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกตัวนี้นะครับเนาะ มาหาแม่ลูกมาเจ็ดหมื่นเก้านี่ลูกตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่ะมาไหมลูก
อุ้ยเนาะ
พูน <laughs> เล่นเราเล่นนะครับพี่น้องเอา
พ่นน่ะ จักแม่นห่าวคักแน่
มาไหมลูกมาไปสิยางอ้อมคอกให้เบิ้งก็ได้ตัว ถ่ายเออไปไปเร็วไปทางคุณ
มาแม่แล้วเร็วเร็ว
อ่ะ
ห่าวแล้วออกคอกไหมอ่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้ออ้อมคอกบนทุกกับสิยางอ้อมคือกันพี่น้องเออมามามาเด้อ ไปไปหาแม่คุณไหม ไปไหม
แม่มันมาลัดเอาลูก
เอามาเร็วมาเร็ว อ่ะ ไปไปหาแม่เร็ว เอา
พุ่นน่ะเขาไปหาหมูแล้วพุ่น
เออไปคอกดีบนทุกกับสิน้ำเมืองคอกนี่แหละพี่น้อง เจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับโอ้บ่เห็นลูกมันพี่น้องย่านพี่น้องบ่เห็นลูกมันเนาะ
มันดื้อ
อ่ะ นี่แหละเดี๋ยวยางน้ำเบิ้งก็ได้พี่น้องครับ นี่
เออมันออกของไหม
เจ็ดหมื่นเก้าลูกพริกแดงนะครับพี่น้องครับ เอาตัวแดงดีครับโพดเออ นี่นะครับ
มามา
ฮะเร็วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะก็ธรรมดางัวหน่อยออกขอกไม่ครับผมอ่ะ
อันอยู่ซื่อๆเนี่ยเพียงลูก
นี่นะครับเด้อ ตัวงามอยู่ดีครับหมอขันเห็นว่าชัดนี่มาเบิ้งตัวจริงนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อยู่หน้าคอก ห้างคุณลูก อ่ะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อ่ะ
โอ้ยเนาะ
ไปแล้วพี่น้องเอาพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อก็มองได้บ่ทันก็กดหยุดไว้เบิ่งเอาครับพี่น้องครับหรือขอรูปเพิ่มเติมจากอ่าทางเจ้าของงัวใดนะครับพี่น้องครับเอาไปเบิ่งคู่ต่อไปเลยครับ นี่
มามามาอ่ะอ่ะ
เอาตัวนี้มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวจะพาเบิ่ง มาลูกมาเร็วอ่ะนี่เด้อครับพี่น้องครับกับอีกคู่สุดท้ายนะครับเป็นแม่แดงลูกแดงคือกันนะครับเด้อลูกนี่แขนอันตันดีเลยพี่น้องครับอ่ะอันนี้งัวออกอ่าขอกไม้ลูกนี่ตีเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับสี่ศูนย์สามนะครับเนาะ ลูกไอ้ของพ่อได้ครับแตงตัวนี้
ลูกเคฟสามหนึ่งค่ะ
จักเดือนเหรอครับ
ได้สี่เดือนค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง สี่เดือนนะครับอ่าแม่นี่
แม่ผสมแล้วค่ะพันรอบแล้ว
แม่ผสมพันธุ์รอบเลยเด้อพี่น้องครับผสมกับทศพลนะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนะครับแม่ลูกคู่นี้สวยเลยเด้อพี่น้องใครอยากจะได้วัวอ่า แม่ลูกใส่นารักนารักนะครับทศพลผสมวันที่สี่มิถุนาหกห้ากำหนดคลอดกับ สิบสี่มีนาหกหกนะครับพี่น้องครับ เอาอันนี้แม่ลูกแรกลูกที่สองเนี่ยว่าผสมไว้
แม่นค่ะ
อ่ะลูกแรกลูกสองนะครับแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้านะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้คู่นี้ลูกงามนี่ครับ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้เนื้อหนังเต็มดีโบดโบดนะครับเนาะ โบดทั้งแม่และลูกคู่นี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
คุณนี่มาไว้หกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้านะครับเด้อเห็นบ่พี่น้องครับหกหมื่นเก้าได้งัวแดงลูกบักงามเอฟ
พูดนะพูดนะ
หนึ่งพร้อมอันนี้ธรรมดาของงัวออกขอกไม้เด้อพี่น้องครับงัวน้อยก็จะเป็นจังซี่แหละครับผมอ่ะนี่นะครับเด้อ เอาหกหมื่นเก้าบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่ะนมบ่มีติงหางพวกบักใหญ่ดำๆเลยนี่นะครับพี่น้อง เอาผู้ใดอยากจะได้คู่ใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับแล้วก็ย้ำนะครับคู่ที่สองตัวแดงๆเนี่ยงามนะครับได้เจ็ดหมื่นเก้าพัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อ่าขอเพิ่มรูปเพิ่มเติมจากเพื่อนใดนะครับหรืออยากจะขอวิดีโอก็ขอเพื่อนได้นะครับพี่น้องอ่ะสวยงามทั้งแม่ลูกและก็วัวเอฟงัวสาวงัวพ่อพันธุ์นะครับ มื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับอย่างเนาะ
ค่ะ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ